สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแอปพลิเคชันใบ้คำหรรษานะครับ มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่าแอปพลิเคชันนี้จริงๆแล้วเล่นยังไงกันแน่ แอปพลิเคชันนี้นะครับไว้เล่นกับเพื่อนๆนะครับเล่นกับตัวเองไม่ได้อย่างน้อย สอง คนขึ้นไปคนหนึงเป็นคนใบ้ครับ อีกคนหนึงเป็นคนทายนะครับเมื่อโหลดมาแล้วเราเข้าเล่นเลือกโหมดกันเลย วันนี้ผมจะมาทดลองเล่นในโหมดของเพลงฮิตให้ดูแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราเลือกปุ๊บคนใบ้นะครับ ไว้บนหน้าผากครับ แล้วกดมันจะนับถอยหลังครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวจะมีคนใบ้ให้ผมนะครับ ไปครับ
ดื่มอะไรดื่ม
เหล้า
ไม่ไม่เป็นสีขาวๆ water
น้ำ
the full of glass
น้ำเต็มแก้ว
ถูกต้อง
ถ้าถูกคว่ำลงฮะ
ตึ๊ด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 
L O V E
ถูกต้อง
ถูกต้องคว่ำลงครับเฮ้ยเก่งอ่ะ
ดี ทู บี ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
ไม่ทันครับเกิดไม่ทัน
ดตึ๊ดผ่าน
ถ้าไม่ทันผ่านหงายขึ้นอย่างนี้นะฮะ มันก็จะไม่นับคะแนน โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วเมื่อหมดเวลาเนี่ย มันก็จะสรุปให้เราครับว่าได้กี่คะแนนและไม่ได้กี่คะแนน ดังนั้นอย่าลืมไปโหลดกันมานะครับ ใบ้คำหรรษาเล่นกันเป็นแก๊งสนุกจังเลย